อ่ะ
ยังไง
วันนี้
แต่วันนี้
เราไม่เจอกันนานนะก่อนสิ่งอื่นสิ่งใดนะเราไม่เจอกันนานนะเราสามคนไม่เจอกันนี้ประมาณเดือนหนึ่ง
ใช่จริง
ใช่
มึงเชื่อไหมเวลามีข่าวดารามานะกูคันัปาก
ค นใช่ไหม
กูภาวนาเมื่อไหร่จะมีกองจีบอีกกูอยากจะเมาส์ดารากับเพื่อนเรื่องชาวบ้านคือเรื่องของเรา
เออ
ไม่ใช่แค่เรื่องดารานะกูไปเที่ยวญี่ปุ่นนะมึงเชื่อไหมคนก็ DM มาหาล่าสุดมีคน
ผู้หญิงเหรอผู้หญิง DM เหรอ
ผู้หญิงมีน้องคนหนึ่ง DM มา
ว่า
มีอะไรปะเนี่ย จะแทงกูปะเนี่ย
ไม่แทงไม่แทง
เรื่องมันซับซ้อนมากแม่งพิมพ์มาประมาณแบบ3 พารากราฟเขาบอกว่าเขาว่ามีแฟน
เออ
แฟนเขาไม่รักไม่ค่อยสนใจเขาเขาก็เลยไปเผลอคุยกับผู้ชายคนนึงแฟนจับได้
เออ เออ เออ
ก็เลยเลิกกับผู้ชายคนนี้
กลับมาหาแฟน
แต่ พอกลับมาหาแฟนเสือกจับได้ว่าในระหว่างที่เขาคุยเนี่ยแฟนก็คุยกับอีกคนนึง
เอา
แล้วแฟนคุยกับอีกคนนึงความสัมพันธ์มันก็ไม่นิ่งก็มีผู้ชายอีกคนนึงเข้ามาเป็นผู้ใหญ่แต่เสือกมีลูกมีเมียแล้วในระหว่างนั้นเสือกไปมีอะไรกันโดยที่ไม่ได้สมยอม อีก 1 เดือนต่อมาท้อง
ว้าย
อุ้ย
ว้าย
ชีวิตยุ่งเหยิง
พอท้องเสร็จปุ๊บก็ไปลงบันทึกประจำวันว่าผู้ชายคนนี้ข่มขืน
ข่มขืน
แฟนก็คิดว่าลูกอ่ะเป็นของผู้ชายคนนั้นแต่สรุปไปตรวจครรภ์แล้วอ่ะ
เป็นของใคร
เป็นของแฟนเป็นของแฟน
หา
เป็นของแฟน
นี่เรื่องเฮียอะไรเนี่ย
แล้วกูเห็นลูกค้าวันนี้ในใจกูคิดเลยว่าถ้าเขารู้ว่ามีหน่วยงานเนี้ยเขาก็คงไม่ DM หาเรา
จริง
จริงคือวิธีที่ป้องกันที่ง่ายที่สุดก็คือถุงยางอนามัยแต่ว่าจริงๆแล้วการคุมกำเนิดเนี่ยคือมันกันได้
เออ ถูกต้อง ครับ ว้าว
เหมือนกันแบบเขาเรียกว่าเป็นการทำหมัน คุมเคยไหม
หมากูเพิ่งทำหมัน
เอาไปเทียบกับหมาสิครับ
เอา
มันคนละสปีชีส์
และอ่ะเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้กูบอกว่าหมากูทำหมันแล้วมึงถามมาถามกูเคยไหมเคยไหม กูจะทำหมาทำเฮียอะไรกูยังไม่มีลูกเลยอีสัตว์
คือจริงๆแล้วคุมกำเนิดเนี่ยก็คือคุมโดยการทำหมัน
เออ อ่ะถูก
ซึ่งการทำหมันเนี่ยจริงๆคนไทยทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงตรงนี้ได้ฟรีๆแต่คนดันไม่รู้
นี่ กูก็ไม่รู้กูเพิ่งรู้ว่าทำหมันฟรีเหรอนอกจากนั้นยังมีการรับยาคุมกำเนิดหรือฝังยาคุมกำเนิดและก็ถุงยางอนามัยป้องกันฟรีต่างหาก
ครับ ป้อง ใช่ถูกต้องซึ่งสามารถติดต่อไปนะคะสอบถามไปได้ที่ทางสปสช.สายด่วนของเขาเลยคือ1330ค่ะ
โอ้ง่ายมากง่ายมาก ครับ หรือว่าใครมีแอปเป๋าตังนะครับสามารถเข้าไปที่กระเป๋าสุขภาพได้เลยในแอปเขามีชื่อโรงพยาบาลคลินิกแล้วก็ร้านยาให้เราเลือก
ใช่แค่ง่ายๆนะถือบัตรประชาชนไปรับได้เลยแล้วก็สปสช.เนี่ยเขาจะมีการจัดการการตั้งครรภ์ที่ไม่พร้อมด้วย
ครับ ไอ้เหี้ยหรือว่ากู
นะคะ
DM ไปบอกน้องคนดีๆว่าสปสช.
อาจจะเป็นที่ปรึกษาได้
เพราะว่าเนี่ยที่เขาพูดกับกูอ่ะคือเขาไม่พร้อมเกิดมาก็เป็นภาระสังคมอีกอันนี้กูว่าเรื่องนี้สำคัญนะฉะนั้นก็ปรึกษาเขาดีกว่า
ใช่ ถูก ใช่
1330นี่น่าจะเหมาะกับกู
ใช่ซึ่งทางนี้นะเป็นทางออกจะมีการให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเพื่อตัดสินใจนะซึ่งกรณีเข้าข่ายตามกฎหมายในการยุติการตั้งครรภ์เนี่ย
ครับ อืม
จะได้รับการบริการยุติการตั้งครรภ์ที่ปลอดภัยจากสถานบริการสุขภาพที่เป็นทางการ
ครับ ครับ
สิทธิประโยชน์นี้ก็คือรวมถึงการป้องกันการท้องซ้ำด้วยพี่โอ๊ต้
โอ
การฝังยาคุมกำเนิดอันนี้ก็ช่วยการใช้ห่วงคุมกำเนิดอันนี้ก็ช่วยก็คือเขาจะฝังไว้ใต้ท้องแขนอะไรเงี้ยหลายๆคนถ้าเกิดแบบได้ศึกษาก็จะรู้ถูกไหม
อ่า อืม แต่ถ้าเราเปลี่ยนแบบเราไม่ได้ฝังใต้ท้องแขนแล้วเปลี่ยนไปฝังใต้ท้องหมาอย่างเงี้ยได้ไหม
เคยเหรอ
หรือว่าชอบ ในรถก็ฝังใต้ท้องรถเงี้ย
อุ้ยมึงต้องใช้เลยชอบในรถ ตรงหมู่บ้านกูเลยโอ๊ต ไอ้เหี้ยมึงไปฝังตรงนั้นเลย
ต่อไปนะจะไม่เล่าอะไรให้ฟังละจำสัญญาเลยบอกในรายการตรงนี้ว่าจะไม่เล่าอะไรให้ฟังแล้ว
ก็มึงเกินทำไมอะ
กูฟ้องมึงแน่
โทรไปปรึกษาเขาก่อน
กูโทรไปฟ้องเขาด้วยสัตว์ เอาสิ
แล้วถ้าอยากโทรไปฟ้องเขานะอยากโทรไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะโทรไปได้ที่สายด่วนปรึกษาเอดและท้องไม่พร้อมโทรไปที่1663อันนี้คนละเบอร์นะ
ครับ ครับ นี่คนละเบอร์แล้วนะอันนี้คนละเบอร์แล้วนะคนละเบอร์แล้วนะถ้าใครสนใจนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะแนบช่องทางติดต่อไว้ที่ใต้คลิปใน description เลยครับ
คนละเบอร์แล้วนะ ใช่ ค่ะคืออยากให้ทุกคนนะได้ใช้สิทธิ์ของตัวเองเพราะว่าคนไทยมีสิทธิ์นะคะคนไทยเรามีสิทธิ์นะคะ
คนไทยมีสิทธิ์นะคะ
คนไทยเรามีสิทธิ์นะคะ
ปริญญาไม่มีแต่มีนะคะ
เออ
มาค่ะน้องปูเปรี้ยว
สวัสดีค่ะ
ชื่อน่ารักมากเลยค่ะ
ค่ะ
เฮ้ยทรงไม่ห้าวนะแบบไม่ดูดุไม่ดูอย่างเงี้ย
เอางี้ทรงหนูเดินอยู่ข้างนอกพี่ไม่คิดว่าหนูแบบทำงานอะไรแบบเกี่ยวกับกระสุนปืนหรืออะไรที่มันยุทโธปกรณ์นะ
หนูค้าอาวุธเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะตำแหน่งหนูจริงๆเป็นช่างสรรพาวุธเพราะว่าจบช่างฝีมือทหารมา
โอ้โห
ช่างสรรพอาวุธคือซ่อมปืน
รวมไปจนถึงการผลิตกระสุนด้วย
อุ้ยเหรอ
คือนางอ่ะเป็นคนเกาะกระสุนที่แบบเกาะลูกปืน
เดี๋ยวก่อนดินปืนก่อนดินปืนเหรอ
เออ
เขาทำโรงงานหรือก็มี
ต้องไป
ใช่ค่ะ
โรงงาน
โรงงานต้องไปโรงงาน
ใช่ค่ะเป็นคนควบคุม
เหมือน QC ใช่ไหมคะเรียกอย่างนั้นได้ไหม
ผลิตด้วยเลยค่ะ
ผลิตด้วยเลยเหรอหนูกอกเลยเหรอหนู
อ๋อ
ใช่ค่ะเพราะว่าหนู
กอก เฮ้ยเฮีย
เป็นช่างเลยค่ะ
โซใหม่
ไอ้ลูกเล็กๆเล็กๆที่มันอยู่ในตัวกระสุนถูกไหมที่หนูต้องทำถูกไหม
ใช่ค่ะ
ไอ้สัตว์
ก็บอกแล้ว
ไม่ตอนแรกพี่นึกว่ามันเป็นโรงงานเป็นอะไรอย่างงี้อ๋อมันยิงทุกวันนี้คือยังมีโรงงานแต่เป็นคนทำอยู่
ที่กรมหนูอะค่ะเขาจะเป็นแบบว่ามีทั้งเครื่องแบบเก่ากับแบบใหม่อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็
เออ
อ๋อ
เปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์ไปแล้วด้วยแต่ก็ยังมีลายผลิตอยู่
ซึ่งหนูเป็นข้าราชการถูกไหม
ใช่ค่ะ
มีตำแหน่งมียศอะไรหนูยศอะไรตอนนี้
หยดแค่จ้าวาสนาบอะไรติดดาวเนี่ยกลัวมันเครียดเขาถืออาวุธด้วยเขามีอาวุธอ่ะ
อ๋อบอกยศไม่ได้เหรอบอกยศไม่ได้เหรอบอกพวกเราว่าไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ อ๋อยนไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แล้วหนูประจำหน่วยงานไหนอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยหมายถึงว่าสถานที่ทำงาน
อยู่สรรพาวุธทหารบกเลยค่ะ
มันอยู่แถวไหนวะแถวในเมือง
ดินแดงเหรอคะวิ
เกียรติกายเกียรติกาย
เกียรติกายเกียรติกายเกียรติกาย
เกียรติกาย
โซนทหารหมดเลย area นั้นหมดเลย
ว้าวคือคุณพ่อคุณแม่สนับสนุนให้หนูเป็นข้าราชการเลยหนูอยากเป็นเอง
หนีค่ะคือ
หนีทหารหนูหนีทหารเหรอ
หนี
หนูเป็นผู้ชายปะเนี่ย
หนีคุณแม่ค่ะ
อ๋อหนี
อ๋อนี่แม
เพราะว่า
คุณแม่
่
คุณแม่ตั้งใจจะให้เรียนเราต่อสายศิลปะเหมือนนาง
อืม
แต่ความเราอะแบบว่ามีรุ่นพี่มาแนะแนวใช่ไหมว่าเออถ้าไปโรงเรียนช่างฝีมือนะจะต้องอยู่หอแล้วความแบบ
อืม
challenge ตัวเองฉันไม่อยากอยู่บ้านแล้วฉันเบื่อ
กูอยากอยู่หอ
อยากออกไปข้าง
หนีเลย
อ๋อ
นอกอยากออกไป
หนีไปสอบแล้วดันทะลึ่งสอบติด
โอ
อืม้
แล้วก็
มันก็สอบเหมือนสอบเข้ามหาลัยอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะสอบวิชาการทั้งหมดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยสอบหลักหมื่นแต่ผู้หญิงเอาแค่52คน
โอ
แล้วเราก็ติด
้
แต่ก่อนตัวเขาไม่ได้เท่านี้นะ100 โล
เฮ้ยเหรอ
ใช่ค่ะหนัก
แล้วหนูก็ผอมลง
98โดนผัวทิ้งค่ะโดนแฟนทิ้ง
อ๋อแฟนคนแรกเอาย้อนไปแฟนคนแรกเลย
ซึ่งไม่เกี่ยวกับการฝึก
ของหนูตอนม.3 ค่ะ
ไปโรงเรียนสห
ใช่ใช่ใช่
เรียนด้วยกันและเขามาจีบเหรอยังไง
หนูไปจีบเขาค่ะ
แต่ก่อนเขาเป็นทอม
อ๋อหนู
หนูไปทอมมาก่อน
เป็นทอมเหรอ
ใช่แต่ก็มาใจแตกเพราะว่าแอบชอบพี่ข้างบ้าน
เออเลิศ พี่ข้างบ้านเป็นผู้ชาย
ผู้ชายหล่อ
มันอุ้ยหล่อจังเลยใจแตกเออ
หล่อฉ่ำเลยเดินมาปุ๊บแบบ ผ่านอยู่นั่นแหละแม่งเอ้ยสักทีดิอะไรอย่างเงี้ย
ชอบแม่งเลยสัตว์ <laughs> จีบนานป่ะหนูจีบนานป่ะ
แน่นอนตาม ไม่กี่เดือนค่ะแป๊บเดียว
เดือนถือว่านานนะ
หรอ
ใช้พี่โอ๊ต2-3
จริง
วันก็ได้แล้ว2-3 วันก็ได้แล้ว
อะ
ว้ายพี่ทำไมอะ
ไรอ่ะ
ทำไมใจเร็วขนาดนั้นล่ะ
เป็นอะไรเป็นอะไร
ไม่ตายกูเหลาอ่ะ นี่
มาทำรายการนี้เวอร์วะไปหมดแล้ว
ตั้งแต่เริ่มเลย
ขอโทษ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 
ครับ
ไม่แต่พี่คนนี้เขาก็สอนงานน้องนะคือไปมีอะไรกันครั้งแรกในสวน
สวนสาธารณะ
ไอ้เหี้ย ครั้งแรกอะนะ
บ้านติดกันจะให้ไปที่ไหนถามหน่อย
ทำไมบ้านติก็อยู่บ้านไง
บ้านไงเฮียบ้านติดกันก็ไปบ้านไงเฮีย
อ๋อไม่ได้ก็แบบผู้ใหญ่
เอ้า พ่อแม่อยู่
พ่อแม่อยู่ผู้ใหญ่
อ๋
ยายเขายายเราไม่
ไง
อ
เหมือนเราก็เลยแบบต้องออกไปเที่ยวข้างนอกถูก
ถูกกัน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะแม่อยู่ไม่เท่าไหร่ใครไม่ถูกกันนะ
ไหม
ยายกับยายไม่ถูกกัน
ยายเขากับยายเราไม่ถูกกัน
ชอบขิงกันหลานมึงมายุ่งกับลูกกูหลานกูอะไรอย่างเงี้ยขิงกันไปขิงกันมาก็แบบบ้านคงไม่ใช่
อ่า
safe zone ละ
อ๋อ
สวนสาธารณะคือใช่
จากส่วนฐานะคือ safe zone
แล้วส่วนสาธารณะมันยังไงไหนเล่าพี่ฟังหน่อย
ความเหี้ยคือครั้งแรกตุ๊กแกไล่กัด
อุ้ย
ก็กระตูนเหรอ
กัดกันหรือว่ากัดอะไร
เข้าไปในห้องน้ำเสร็จปุ๊บแบบ feeling ดีอ่ะมันก็
อุ้ย
outdoor อะไรอย่างเงี้ย
คือมันเป็นสวนสาธารณะแล้วมันก็จะมีห้องน้ำสาธารณะอยู่
ใช่
มันก็กระจุกกระจิก
ครั้งแรกไม่เป็นเงอะเงอะงะงะนู่นนี่นั่นพอกำลังจะเริ่มเป็นจะเริ่มรู้สึกปุ๊บตุ๊กแกแม่งตัวใหญ่มากเท่าฝ่ามือตกมับเข้าให้แล้วแม่งอ้าปาก
ตกตรงไหนตกตรงไหน
ตรงไปตรงไหน
ตกใส่ตรงคู่พวกหนูอยู่ตรงหน้าเลยอ่ะ
ไม่เดี๋ยวก่อนไอ้ตรงคู่มันตรงไหนมัน
หนูอยู่กันตรงประตู
มับตรงนี้เลย
ภาพจำลองเหตุการณ์จำลองอีนี้ไปเหตุการณ์จำลอง
แต่ประตูอยู่อย่างงี้
เอาแปะ
หันหลังกระโปรง
แป๊บนึงนะเข้าใจนะว่ารายการจังไรอะแต่เราทำท่าเสมือนกันไม่ได้
ไม่ต้องไม่ต้อง
มันไม่ต้องขนาดนั้น
ไม่หรือว่าเราจะทำให้เฮียนี่เป็นตุ๊กแก
อ่ะถ้ากูเป็นมันสองคน
เออ
มึงเป็นตุ๊กแกนะ
ตุ๊กแกนะ
แล้วมึงต้องร่วงมาจากข้างบนด้วยนะมึงขึ้นไปเกาะรอเลยฝนไปเร็ว
มาเล่น
แล้วก็ล่วงลงมา
มึงขึ้นไปเกาะรอเลย
เดี๋ยวนะแปลว่าตุ๊กแกแม่งก็
อ่ะ
position มันคือยังไงมันคือยืน
ตกใจ
อ่ะยืนซ้อนกันอยู่อ่ะ get นะยืนซ้อนหลังกันอยู่เสร็จปุ๊บคือ
โอเคยืน ยืน
feel กำลังจะเป็นละครั้งแรกของเราแม่งแน่ๆแม่งมับลงมาตรงกลางของทั้งคู่ข้างหน้าอย่างเงี้ย
กำลังจะมาละ โอ้โหลงมาที่พื้น
ผู้ชายคือ save หนูมากแม่งเปิดประตูแล้ววิ่งออกก่อนเลยแม่งเปิดประตูแล้ววิ่งออกก่อนเลย
ไม่คำถามคือมึงกำลังจะปฏิบัติแล้วเนี่ยตอนมันวิ่งออกไปมันเก็บตุ๊กแกมันหรือยัง
ค่ะ ใช่
ไอ้เหี้ยอะไรมันจะวิ่งออกไปโอ้ยตุ๊กแกตุ๊กแกตุ๊กแกไอ้เหี้ยแล้วป้าก็วิ่งอยู่ใช่ตุ๊กแกตุ๊กแก
หนูจำสภาพมันวันนั้นไม่ได้
ตุ๊กแกใหญ่มาก
เดชะบุญคือตุ๊กแกมันไม่สนใจหนูมันอ้าปากค้างแล้ววิ่งตามเขาออกไป
มันบอกว่าอุ้ยเจอตัวพ่อเจอตัวพ่อ
ไม่
ไม่ตามออกไป
Hello my friend วิ่งตามเพื่อนไป
แป๊บนึงนะใจหนูแม่ถ้าดูอยู่หนูขอโทษแม่ถ้าดูอยู่หนูขอโทษ
เออ เออ
แต่คนนี้ก็คือมีเรื่องทะเลาะกันเพราะว่าผู้ชายดูหนังโป๊ด้วยนะ
ก็คือหมายถึงว่าก็คือคบกันจริงจัง
อืม
คบกันจริงจังเป็นเวลา1 ปี 4 เดือน
โอ้
ทะเลาะเรื่องหนังโป๊ทำไมอ่ะ
ความเด็กของเราเราไม่รู้หรอกว่าการดูหนังโป๊มันอะไรยังไงแต่ถ้าก่อนมึงไปดู
อืม
body ผู้หญิงคนอื่นอ่ะกูไม่โอเค
อ่า
อ๋อหึงหึงหวงหึงหวงหึงหวง
อ่ะ มึงดูทำไมอะไรอย่างเงี้ย
ไปดูเขาทำไมมึงอะไปดูเขาทำไมอะ
ว้ายตายแล้ว
ฉันรัก
อะไรก็รักฉัน
และก็รักฉัน ไม่กูว่าในวันนั้นยังเด็กแล้วทุกวันนี้ดู
ใช่ค่ะกำลังจะ
ใช่
ได้ไหมทุกวันนี้ดูได้ไหม
บอกว่าเราเอาเลยเราก็ดู
อ่
อ่า
ด้วยกันก็ไม่ซีด้วย
า แต่ตอนนั้นรู้สึก
เพราะต่างคนต่างครั้งแรกของกันและกัน
อ่า
เข้าใจได้เข้าใจได้
ก็เลยเลิกกันด้วยเรื่องนี้
เลิกกันด้วยเรื่องมือที่3
อ๋อเรื่องนั้นเป็นอีก
อ๋อของใคร
ของผู้ชาย
เรื่องหนึ่ง
เรายังไม่ได้ถามเขาเลยเขามีแฟนมากี่คน
มีแฟนมากี่คนทั้งหมด5 คน
ใน5คนนี้เป็นแบบนั้นหมดไหม
เอาง่ายๆว่ามีแค่คนที่2ที่ไม่โดนส้นตีนจากแฟน
คนที่สองน่ารัก
คนที่สองน่ารัก
คนที่2 น่ารักเราเหี้ยเอง
แต่เลิกกันเพราะว่า
อ๋อเราเฮี้ยเองเขาเฮี้ยเองขอคนที่แบบเด็ดๆเลยเออ
โอเค อ่ะ เอาพีคสักสองคนทั้งสองคนทั้งสองคน
คนที่สาม
คนที่สาม
3อ่ะอันนี้เราเข้าโรงเรียนทหารแล้วเขาเรียนช่างยนต์หนูเรียนช่างซ่อม
อืม
แต่หนูกับคนนี้คือเพื่อนกันเลยคือปีเดียวกัน
เป็นเพื่อนกันใช่
ปีเดียวกันโอเคอ่ะ
อืม
ก็คบกันความรักไม่ได้ถึงขั้นหวือหวาก็แฟนทั่วไปปกติ
อืม
อืม
แต่จุดเปลี่ยนคือเขาเริ่มมีการพี่ซานีรู้จักโปรไหมโปรที่
อืมอืม
รู้จักอะไรนะ
เขาดื่มกันอะ
อืมยาโปยาโป
อ๋อโปโอเคอ่ะอ่าอ่า
โปรโพเดียม เขากิน
อืม
แล้วเขาก็ดูดกัญชาเพิ่ม
อืม
อืม
วันนั้นก็มีการแบบว่านั่งรถอะหนูก็ดื่มมาด้วยแหละไปดื่มใต้หอกับเพื่อนแล้วก็ซ้อนรถกลับแล้วก็มีเพื่อนอีกคันหนึ่งขับตาม
อืม อืม
อ่า
อืม
อยู่ดีเขาก็หลอนอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ก็บอกว่ามึงอยากไปซ้อนรถมันใช่ไหมกูรู้นะว่ามึงนอกใจกูหนูก็แบบอะไรของมึง
อืม คือลอยขึ้นมาเองหลอนขึ้นมาเองอืม
ใช่อยู่ดีก็พูดขึ้นมาแล้วก็แบบพอถึงแยกอโศกเสร็จปุ๊บตกแน่ๆยังไงก็ตกมอไซค์แน่ๆก็เลยแบบว่าพยายามแบบหาทาง save เริ่มคิดท่าจะล้มแล้ว
อืม
ไม่รอดจริงๆหนูตกแยกกลางอโศกเลย เขาขับเร็วแล้วสะบัดเราลงอ่ะก็เลยแบบว่าเอาเนี่ยลงข้างเนี่ยลงหมดเลยแขนหักเนี่ยนิ้วก้อยก็คือผิดรูปไปเลยใช่แต่ว่าหน้าอย่าเป็นไรก็พอ
อืม อืม
มันวนกลับมาช่วยไหมหรือมันไปเลย
หนูไม่รู้นะว่าเขาสร้างภาพตอแหลหรือการแสดงอะไรของเขาเขาขับไปได้สักนิดแล้วนะแล้วอยู่ดีเขาก็แบบเขาเริ่มเห็นคนมามุงหนูอะเขาถอยรถกลับมาเธอเป็นยังไงบ้างฉันไม่ได้ตั้งใจเธอหายไปตอนไหนหนูก็แบบไอ้เหี้ยการแสดงปะวะ
อืม หายไปตอนไหนด้วย มีคำถามว่า
หนูถึงได้ถามว่ามึงการแสดงหรือเปล่านี่คือคำถามในใจทุกวันนี้
มีคำถามว่า หายไปตอนไหน
ต้นรถเป็นอะไรอ่ะ
เอ๊ะ แล้วคนมุงต้นอยู่มึงหันกลับไปแล้วมึงบอกว่า
ใช้น้ำมันเครื่องไดเกียวไง เพราะว่าเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายไงเพื่อน
การแสดงแล้ว
ใช่ไหม
คือกลัวว่าคนจะเอาเรื่อง
เขาลากหนูซ้อนมอไซค์กลับทั้งที่แขนหนูหักอย่างนั้นอะ
ฮะ แล้วก็อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่หนูอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็คือหันข้างอย่างเงี้ยแล้วก็แบบประคองแขนตัวเองข้างนึงแล้วเขาก็ขับช้าลงเพื่อไม่ให้เราตกอีกเหมือนเขาเริ่มได้สติแล้ว
อืม อืม
ก็จนเข้าห้อง ER หนูก็แบบนอนร้องไห้ทำแผลอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เดินเข้ามาขอโทษอ่ะโอเคให้อภัย
เออ
รู้ว่าเขามาง้อยังไง เธอไม่ต้องห่วงนะด้านหลังอะเราติดเชือกรอแล้ว เราติดสายรัดละ
เฮ้ยควาย
เธอไม่ร่วงอีกแล้วเพราะว่าเรามีสายรัดเดี๋ยวเราเอายางยืด
มึงต้องขับให้ดี
มึงเคยเห็นแบบมอเตอร์ไซค์ปากคลองตลาดปะที่แบบเอาดอกไม้ใหญ่ๆแล้วเอายางรัดอย่างเงี้ย
มองอย่างนี้กูเอาตีนถีบหน้าจริงๆนะ
เธออย่าดูถูกทีเธออย่าดูถูกทีเธออย่าหมิ่นเงินน้อยสิ
อย่าดูถูกที
เธออย่าดูถูกทีเธออย่าดูถูกทีอย่าดูถูกที เรามันแค่มอเตอร์ไซค์ห้างไงเราไม่มีเงินไปซื้อรถยนต์หรอกหลังจากนั้นมีอะไรป้าหลังจากนั้น
เอ็นดู
หลังจากนั้นก็โดนซ้อมช่ำสิคะ
มีอะไรไหม
ใช่
สภาพเราบอกหน่อยว่าออกมาเป็นไง
เละอะพี่เละแบบเกินกว่าคำบรรยายหน้าปูดหน้าบวมหัวแตกช้ำข้างในไปหมดเลย
แต่มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องทนเลยนะเอาจริงๆอะ
ใช่
วันนั้นตัดสินใจบอกว่าไม่เอาแล้วจนคุณแม่ไม่ไหวแม่แจ้งความ
เออ
เอาคนที่ห้าเลยข้าม
คนที่ห้าคนที่ห้าคนที่ห้าเลย
คนที่ห้าอันนี้คือล่าสุดหมาด
เป็นแวดวงทหารเหมือนกันไม่เคยเจอกันมาก่อนแค่จุดเริ่มมันก็แย่แล้วเราคบกับเขา
เอาไอ้เหี้ยก็ยังแล้วก็ยังไปต่อคบนานไหม
คือ คนนี้ก็3 ปีกว่าๆ
3 ปีจุดเริ่มต้นเหี้ยแล้วมึงก็ยังอยู่3 ปีโอ้อีปูเปรี้ยวพอจุดเริ่มต้นอย่างนี้มึงยังทนได้3 ปีได้ยังไงจุดเริ่มต้นคืออะไร
หนูเป็นเมียน้อย โดยไม่รู้ตัวเลย
อ๋อโดยไม่รู้ตัวโอเค
ไม่รู้ตัว
ถ้าโดยไม่รู้ตัวเข้าใจได้
พอรู้ปุ๊บแล้วหนูก็พยายามจะออก
รู้ปุ๊บ
แล้วทำไมไม่เลิกอ่ะ
มาใช่ไหม
ขอแล้วเลิกเถอะพอเราไม่เอาเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาขอเวลาได้ไหมเขายังอยากอยู่กับหนูต่อเดี๋ยวขอไปเคลียร์หนูก็เอ้าเขาให้ใจเราอะ
แล้วมันมีหลักฐานยืนยันไหมว่าเขาหย่ากันจริงๆ
วิดีโอคอลค่ะเขาจดกันที่ลพบุรีแล้วเขาก็ไปจบกันที่ลพบุรี
มาเริ่มต้นใหม่กับหนู
ใช่
แล้วเขามีเซ็กกันจนแบบบ่อยกันขนาดไหน
เกิดมาไม่เคยเจอ ตะเลงฮอกมาเลย
ตอร์ปิโดหนูเจอตอร์ปิโดเหรอ
เนี่ยเหมือนเพื่อนพี่
นั่นแหละ
ชี้ไอ้
เลย
วะ
ไว้อะไรมึงไว้อะไร fake news ไอ้เหี้ยเชื่อมัน
ไม่เฟกไม่เฟก
หนูเจออพอลโลเหรออพอลโล13
ใหญ่จริงหนูแบบหนูเข้าโรงพยาบาลเลยมันเหมือนมันเจ็บอะมันเจ็บไปหมดแล้วว่าแบบคนเหี้ยอะไรพกมาขนาดนี้วะคนเหี้ยอะไรพกมาขนาดนี้วะอะไรอย่างเงี้ย
กูว่านะ
คนเหี้ยอะไรพกมาขนาดนี้
เจอลูก11 มมไปก็ใหญ่แล้วโอ้โหเจอของพี่ป้าเอ้ยนี่มันกระสุนเจาะเกราะ
ใช่แบบมันเจ็บอะเจ็บหมดลูกจนแบบ ปวดท้องไม่ไหวแล้วตื่นมาคือมีเลือดออก
มันกระแทก
แต่มันเป็นเหตุผลให้หนูแบบมันแคร็กกันในความสัมพันธ์เหรอ
ไม่ happy หรอ
กลัวจากคนที่ love sex อะพี่พอรู้ว่าจะมีกับเขาอะเรากลัวไปแล้วแม่งจะเจ็บไหมนู่นนี่นั่นไหม
มันเลยมีความรู้สึกแบบต่อต้าน
พอผ่านเหตุการณ์นี้ไปเขาประจำอยู่อีกหน่วยเขามีหน้าที่อารักขาบุคคลสำคัญนั่นแหละคือจุดเปลี่ยนที่ว่าเขาไม่เหมือนเดิมกับหนูเลยตั้งแต่เขาไป
แล้วเหตุผลมันมาจาก
เขามีคนอื่นไปแล้วคือจับไปจับมาผู้หญิงคนนั้นคือหน้าห้องของนาย มันกินเป็นวงกลมของเขา
ตั้งแต่พี่ทำรายการมานะพี่ไม่เคยแนะนำตรงนี้เลยเนาะงั้นพี่แนะนำสั้นๆเลยนะหนูไม่ต้องมีแฟนหรอกลูกหนูไม่ต้องมีแฟนหรอกลูก งั้นอยู่คนเดียวดีกว่า
สเปคมา
ถ้าเอาเป็นหน้าตาภายนอกขอสูงไหล่กว้างไหล่แบบช่วงเนี้ยกว้างเพราะเป็นคนรู้สึกว่าเราโดนรังแกมาตลอดอะพี่เราอยากได้คนที่เขาพร้อมจะกอดเรา
นี่ อกผายไหล่ผึ่ง
ไม่ใช่ตบกูอีกนะ
<laughs> อย่านะ
มากว้างแล้วมาตบกูอีกนะไม่เอาแล้วนะ
ของผู้ชายตัวสูงหน่อย
ขอสูงกว่าหนูสัก180ไปเลย
โอเค
โอ้ 180ไปเลยโอเคโอเคโอเค
หนูชอบตัวสูง feel แบบพระเอกนิยายอะอะไรอย่างเงี้ยชอบหน้าแบบตาตีๆยิ้มน่ารักน่ารัก
อ่า
โอป้าหน่อย
ใช่ขาวๆอันนั้นคือภายนอกแต่ถ้าถามว่าเอาชีวิตจริงละหนูอยากได้คนที่ดูแลหนูได้
จ้ะ อืม
support ความรู้สึกหนูอย่าให้หนูแบบว่าเฮ้ยถ้าเราดิ่งอะ
อืม
ช่วยกอดเราได้ปะ
อืม
ช่วยเป็น safe zone ช่วยเเป็นบ้านให้เราหน่อย
อืม
หนูขอแค่นั้นไม่เอาส้นตีนอีก
อาชีพล่ะเข็ดกับข้าราชการหรือยัง
ไม่เอาต้นตีน
กลายเป็นสิ่งที่หนูแอนตี้ไปเลย
แต่ที่เราพูดเนี่ยก็ไม่ได้เป็นทุกคนนะ
อืม
คนดีๆก็มีเพียงแต่ว่าน้องเขาดันไปเจอคนที่มันไม่ดีพอดีแค่นั้น
ถูก
ใช่
เอง
และมีอะไรอีก
ชอบคนแก่กว่า
พี่โอ๊ตยังได้ไหม
พ่อหมีสเปค
แต่พี่สูงกว่าหลังหมานิดเดียวนะ
ไม่สูงกว่าหลังหมาไม่เป็นไรแต่ไข่ใหญ่
อะไรก็กูอะไรก็กู
ก็มึงใหญ่อะ
วะ
มึงก็อย่าไปไว้สิไอ้เหี้ย ถ้ามึงไม่ไว้มันก็เป็น fake news แล้ว
ความอยากรู้อยากลอง
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ มึงจะเชียร์ให้แขกรับเชิญจับกูไม่ได้ เพื่อน
เขาบอกว่าฝรั่งก็ได้ตอนนี้เขาชอบฝรั่งแล้ว
ว้าว
คราวนี้ข้อดีข้อเสีย
ข้อดีคือมั่นคงไหมอาชีพเขามั่นคงนะเขาเป็นข้าราชการเนี่ย
ใช่
ใช่หนู
อย่างโอ๊ตกันนี้ซื้อปืนกับเราได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะเป็นของหลวง
ไม่ได้ดิเฮียคน
พี่แต่พี่เคยรู้ของหลวงนะแต่พี่เคยรู้ของหลวงนะ
อะไรอมของหลวง
ไม่พี่เคยรู้ของหลวง
มึงโดนของหลวงอม
เดี๋ยวมึงเจอนะทองเนี่ย เดี๋ยวมึงเจอ
ข้อดีมั่นคง
ข้อดีมั่นคงไอ้แต่ข้อดีมีอย่างเดียวที่เหลือก็ไม่รู้เหี้ยเลยพวกเรา
ไม่แล้วก็เหมือนแบบเขากลับมารักตัวเองมากขึ้นนะ
ใช่
มันก็จะเป็นข้อดีกับการแบบการใช้ชีวิตต่อไป
แล้วเขาสวย
ใช่
ข้อดีคือเขาสวย
take care สายเปย์
หุ่นดีโอ้เขา เซ็กซี่
take care สายเปย์
ใช่
โอ้เหรอ
ชอบเพราะนอกจากว่าเป็นทหารเป็นทูตหนูเป็นไกด์ด้วยเป็นนักร้องด้วยใช่ก็เลยแบบถ้างานนี้
เป็นไกด์นี่คือไกด์อะไรครับไก่ทอดหรือว่าไก่ทอดไก่ย่างหรือว่าเป็นไก่ต้มน้ำปลา
เขาไม่ได้เป็นไกด์อย่างเดียวด้วยนะเขาเป็นเป็ดเขาเป็นเป็ดด้วย
เขาเป็นอะไรด้วยครับ เป็นเป๊ด้วยเหรอ แหมน่าจะจบที่ไกด์แล้ว
แล้วก็ข้อเสียไหม
ข้อเสีย มีอะไรบ้างอารมณ์ร้อนไหมคะ
มากเป็นคนที่คุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่เพราะหลังจากเกิดเหตุการณ์หลายๆอย่างในชีวิตเราทำให้หนูเกิดโรคซึมเศร้าและแพนิคและก็รู้อีกทีว่าเป็นไบโพล่าด้วย ก็เหตุการณ์เมื่อไม่นานมานี้ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 4-5 เดือนที่แล้วก็นั่งคุยกับเพื่อนอยู่ที่เตียงเนี่ยนั่งคุยเล่นกันอย่างเงี้ยสนุกสนานอยู่ดีหนูช็อตไปเลยแล้วก็นิ่งแล้วก็เดินออกไปที่ระเบียงหนูอยู่คอนโดชั้น20หนูไม่รู้ตัวมันเหมือนเราที่สนุกสนานคนเนี้ยหลับไปแล้วใครไม่รู้คนตื่นขึ้นมาแทนรู้ตัวอีกทีคือปีนระเบียงออกไปแล้วที่พร้อมจะโดดตึกลงไป
มันน่ากลัวอยู่นะ ไม่อย่างเงี้ยแนะนำว่ายังไงก็ต้องกินยาคุมแบบสม่ำ
อันตรายนะอันตรายนะ ถูก
ไม่ใช่ยาคุมกิน
แต่ถ้าหนูไม่มียาคุมหนูโทรได้
สปสชไม่หมายถึงว่าต้องกินยาเพื่อที่จะคุมอาการของเราเนี่ยให้สม่ำเสมอบางทีเราชอบคิดว่าดีขึ้นแล้ว
เออ
ใช่ค่ะใช่
หายแล้วก็เลยหยุดกิน
ไม่ได้ไม่ได้
ซึ่งจริงๆไม่ได้
ไม่ได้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 
มันต้องแบบไปเรื่อยๆเนาะ
ชอบดองแชท
ไม่ชอบตอบแชท
โอ้ยโซปกติ
ไม่ชอบ จะตอบเฉพาะงาน สมมติอภิสนิติดต่อเรื่องงานมาเดี๋ยวนี้เลยหนูตอบเดี๋ยวนี้แต่ถ้าพี่โอมาทำอะไรครับไว้ก่อน
อ๋อของพี่เรื่องงานมาพี่ก็ไม่ตอบนะพี่ก็ไม่ตอบนะ รู้ยัง
คือโอ๊ตเนี่ยมันต้องอยู่กับมือถือมันถึงจะตอบถ้ามันไม่ได้อยู่อ่ะ3 เดือนมันก็ไม่ตอบมึง
อ่ะถ้าแฟน
ถ้าแฟนก็ปักหมุดไปดิปักไว้ตรงอันแรกดิ
ใช่ค่ะถ้าเป็นแฟนจะปักหมุดไว้
กูไม่เคยปัก
ปักธงไว้ดิ
กูไม่เคยปักแชทใครเลยเพราะกูรู้สึกว่าถ้าอยากเจอกูก็แค่โทรมา
นี
มันแชททำไม
ใช่ใช่ไม่น่าละเด็กมหาหลายคน ใครก็ต้องมาใครก็ต้องมา
สัตว์ สัตว์ มึงเอาเบอร์มาเลยสัตว์เบอร์ไอ้เหี้ยกูไปเลยสัตว์
อ่ะไปเจอเขาได้ที่ไหน
อ่ะ เออ
เอาไกด์ไปทำที่ไหนจะไปเจอจีบหนูให้มันเป็นไกด์
เออ นั่นน่ะสิ
อ๋อหนูเป็นไกด์นี่
ให้เออ
ตอนนี้อ่ะทั่วราชอาณาจักรเลยค่ะ
โทรมาก็รับงาน
แล้วไอ้การเป็นไกด์ของหนูมันคือยังไงวะหมายถึงว่าอยากพี่อยากเที่ยว
คุณแม่เป็นเจ้าของบริษัททัวร์
อ๋องั้นบอกโทรบอกคุณแม่นะเวลาทัวร์ลงอย่ามาลงบ้านพี่นะเวลาทัวร์ลงอย่ามาลงบ้านพี่นะเวลาไปทัวร์มามีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่ะคนละทัวร์คนละทัวร์คนละทัวร์
อะไรนะ โอเคโอเคโอเคก็ถ้าสมมติว่าอยากเจอมีอย่างหนึ่งเลยคือก็จัดกลุ่มเที่ยวกับเขาได้มาแบบให้เขาคือแบบอ๋อปูเปรี้ยวครับพี่อยากเที่ยวที่นี่ครับมีที่ไหนแนะนำบ้าง
อ่าได้ เอ อ
แบบชวนคุยชวนอะไรอย่างงี้
แต่ก็พาเที่ยวไทยนะเขาพาเที่ยวไทย
ใช่
โอเค
อ่ะแล้วร้องเพลงร้องที่ไหน
ร้องเพลงด้วย
ร้องเพลง ใช่ค่ะตอนนี้ก็อาจจะนะกำลังประจำที่ร้านเมคาค่ะที่จรัญใช่
อ่าฮะ
จรัญ
จรัญสนิทวงศ์
จรัญ
ก็ตามไปเจอได้
โอเค
ใช
เอ่
แล้วกลางวันหนูเที่ยวห้างไปเดินเล่นซื้อของบ้างไหม
เออ
ด้วยความที่เราทำงานไกด์เหนื่อยแล้วมันไม่ไหวอะพอรุดกลับมาวันว่างนอนนอนอย่างเดียวนอนเท่านั้นการนอน
หมดเวลาแล้วมั้ง อื ม
แสดงถ้าจีบเนี่ยก็ต้อง
คือพักผ่อน
DM โซเชียลเท่านั้นทุกช่องทางเชิญค่ะ
ใช่ ใช่ ก็ชื่อ Facebook นะคะชื่อเปรี้ยวณัฐยา PERAWNATTAYA ชื่อเดียวกับ
ครับ
IG เลยค่ะแล้วก็มีช่อง
อืม
TikTok ชื่อฉันคือเจ้าหญิงเบลค่ะ
ฉันคือเจ้าหญิงเบล
โอ้ว้าว
เออหวาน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 
ไอ้ที่กูต้องเข้าไปดูแล้วว่าคอนเทนต์ครับเป็นไงบ้าง
เออ
อย่าลืมนะครับผมคนไทยทุกคนนะครับมีสิทธิ์ครับ
อ่า
และเราก็สามารถเข้าถึงสิทธิ์ได้ด้วย
ใช่ค่ะในเรื่องการป้องกันโรคนะการคุมกำเนิดแล้วก็การควบคุมการตั้งครรภ์ได้ฟรีนะคะ
ครับ ครับผม
ติดต่อไปที่ไหนพี่โอ๊ต
สปสช.ครับผ่านทางแอปเป๋าตังได้เลยนี่
ครับ
ไปได้เลยปะคะ
ไปได้ไปได้เลยไปได้เลยอ่ะขอบคุณน้องด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเอาฝากอีกทีหนึ่งร้านลูก้า
ลูก้าสุขุมวิท 31ค่ะ
อยู่ที่ซอย สุขุมวิท31โอเคเข้ามานิดเดียว
ครับ จ้ะ
นะครับร้านน่ารักบรรยากาศดีอาหารอร่อย
จ้ะ
จีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็นนะคะ
ปัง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 ปิ้วปิ้วดีดีเออ
ปิ้ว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 